การโดนบุลลีใน part ของนางงามอะค่ะฟ้าใสอยากโดนในคำว่าอะไรหรือว่าโดนพูดเรื่องอะไร
โหโดนเยอะมากเลยอะพี่หลายปีนะที่หนูเป็นนางงามอะ
โดนจนจดไม่ทันแล้ว
โดนเยอะมาก
วันนี้ก็ยังมีปกติ
มีความที่เหมือนแบบใครที่ฟังความข้างเดียวหรือว่าใครที่เชื่อในข่าวเท็จอะค่ะแล้วก็แบบโดยที่ไม่เคยเจอเรามาก่อนแล้วก็เชื่อก็เข้าใจค่ะเขาเชื่อในสิ่งที่เพื่อนของเขาหรือสิ่งที่คนที่เขารู้จักพูดโดยที่ไม่เปิดใจมาดูว่าแล้วเราเป็นแบบนั้นจริงไหมมันก็มีอยู่แล้วมันก็มีเจออยู่แล้วแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเวลาที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสหนูได้มีการรับงานมากขึ้น เรื่องบูลลี่หรือว่าเรื่องที่เขาเข้าใจผิด fake news ต่างๆอ่ะมันก็เริ่มลดลงเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเออฟ้าใสไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนี่นาอะไรแบบ
มันยังบั่นทอนกับชีวิตเรามะกับกระแสบูล
อย่าง
มันมี
ลี่ในกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆที่มันเจอหนักๆอะค่ะมันโดนอยู่แล้วมันเจอเยอะอยู่แล้วแล้วมันก็มีค่อนข้างที่ทำให้หนูแบบ รู้สึก เปลี่ยนไปเหมือนกันหลายคนก็จะทักว่าเออเหมือนแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
คือหมายถึง จริงเหรอ
ขั้นมันหนักถึง
แล้ว
ถึงขั้นหนักหนูว่าเป็นคนที่แบบชอบคุยกับพ่อตลอดมากแล้วมันจะมีช่วงที่แบบหนูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นไม่อยากคุยกับพ่อไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นจะนั่งอยู่แต่ในบ้านไม่อยากขยับตัวไม่อยากแบบดูละครก็ไม่อยากดูอ่านอะไรก็ไม่อยากทำคือเหมือนนั่งอยู่เฉยๆ
ขั้นนั้น
ก็คือดิ่งไปเลย
ดิ่งไปเลยค่ะแล้วมันยากที่จะเอาตัวเองออกมาเหมือนกัน
เราไปปรึกษาคุณหมอไหมคะถึงขั้นเป็นขั้นนั้น
คือตอนนั้นหนูโชคดีตรงที่ว่ามีเพื่อนนะคะเขาทักมาว่าทำไมฟ้าใสเปลี่ยนไปทำไมฟ้าใสไม่ใช่คนเดิม
จิตแพทย์
แล้วตอนนั้นน่ะหนูก็กลับมาคิดเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเราก็แค่รู้สึกเบื่อ ซึ่งตอนนั้นน่ะความเบื่อของหนูอะหนูเข้าใจผิดไปว่ามันเป็นการเหมือน burn out อะค่ะเหมือน เราทำงานมาตลอดแล้วมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องพักก็เพราะว่าเรา burn out ใช่เราก็นึกว่ามันเป็นช่วงนั้นแต่กลายเป็นว่ามันนานกว่าคือปกติมันอาจจะแค่เดือนนึงแล้วก็แบบอ่ะกลับมาใหม่แล้วเราพักเต็มที่แล้วแต่มันเหมือนมันนานเป็นช่วงระยะเวลาแบบเกือบปีอะค่ะ
คือโหล อืม
จนพอเพื่อนทักอะหนูก็แบบจริงเหรอเราเป็นเหรอแบบอะไรแบบเนี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือน
อืม
ทุกอย่างมันอัดมามันเก็บมาแล้วเราไม่ได้มีโอกาสพูดออกไปในสิ่งที่เราอยากจะพูดกับคนที่เราอยากจะพูดทำให้หลายๆคนอะเขาคิดว่าเพราะเราเงียบสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริง
อืม อืมอืม
มันก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่มันเหมือนมันแบบหลายอย่างที่มาทบกันในเวลานั้นนะคะ
อืม อืม ดูเหมือนฟ้าใสเข้าใจมากขึ้นจากตอนที่ลงจากเวทีใหม่ๆ
ใช่ คือหลายคนจะเห็นเลยว่าหนูเป็นคนที่ strong มากขึ้น เป็นคนที่ mature มากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แน่นอนมันก็เหมือนเจอประสบการณ์เยอะขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เรา แต่ว่า จะบอกว่ามันก็มีข้อดี แต่ว่าก็ไม่อยากให้ใครเจอแบบฟ้าใสเหมือนกัน
แต่แปลกนะลุคของเราภายนอกดูมั่นใจดูแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีมุมที่แบบว่า
พี่จะบอกว่าหลายครั้งหนูอาจจะออกมาแล้วแบบดูเหมือนตื่นเต้นเพราะได้ออกมาคุยกับทุกคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เรากลับไปแล้ว มันก็มีช่วงเหมือนแบบ พลิกไปเลยอะค่ะว่าแบบเราอยู่คนเดียวแล้ว เราก็เหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันกลับมาเลยอะใช
อยู่กับตัวเอง อะไรที่มันทำให้เราก้าวข้ามมาจากภาวะโรคซึมเศร้าขึ้นมาได้ดึงขึ้นมาได้
่ อย่างที่บอกการที่เราได้พูดสิ่งที่เราอยากพูดจากในใจออกไปให้คนที่แบบอยาก จะพูดด้วย ซึ่งตอนนั้นมันก็มีช่วงคุยแซบโชว์ที่มีโอกาสได้พูดความจริงในมุมของเราไป และตอนนั้นเหมือนว่าไม่ว่าใครจะเชื่อแต่อย่างน้อยเราได้พูดออกไปแล้ว ทุกอย่างแล้ว แล้วมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ ทุกอย่างที่มันอัดเอาไว้อะค่ะ
แอบ
ใช่ทุกอย่างที่มันแบบเราอยากพูดออกมา เราแบบโดนกระแสโจมตีต่างๆอะมันก็เลยแบบ นี่คือเรื่องของเรา มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณอยากจะเชื่อใคร แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ขอบคุณอย่างน้อยก็ขอบคุณคุณที่ได้เข้ามาฟัง แล้วก็ได้รับแบบฟังความสองข้างอะค่ะ
อืม
อย่างเรื่องคดีที่จะมีการฟ้องร้องยังดำเนินต่อไปไหม
ดำเนินค่ะ ใช่ พอดีช่วงนี้มีงานค่อนข้างเยอะนิดนึงก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสไป
ติดตามคดี
ใช
อย่างคู่กรณีเขามีติดต่อมาขอโทษหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมฟ้าใส
่ ก็มีการไลฟ์สดขอโทษแต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ การที่เราจะขอโทษใครคนหนึ่งเราก็จะสังเกตจากกริยาจากวาจาจาก non verbal cues ก็คือสิ่งที่แบบคำพูดสมมติพูดขอโทษ แต่ว่าเราจะเห็นจากแววตาเลยว่า คนนี้รู้สึกจริงๆไหมคนนี้ขอโทษจากใจจริงไหมหรือว่าแค่แบบก็ขอโทษอะโอเค ขอโทษก็ได้แบบเนี้ยมันก็แบบรู้ว่า
ไม่จริงใจ
มันไม่จริงใจดังนั้นมันก็เหมือนแบบอ่ะแล้วคุณจะพูดทำไมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างตามกฎหมายแล้วการพูดที่แบบไม่จริงใจอย่างเงี้ยมันต้องยังไงฟ้าใส
มันไม่ใช่ตามกฎหมายมันไม่ใช่คำพูดที่ไม่จริงใจ แต่ตามกฎหมายมันทำให้เราสิ่งที่เขาพูดอะค่ะ มันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงไหมมันทำให้เรารู้สึกอับอายไหมมันมีแบบหลากหลายกฎหมายอะค่ะที่จะรองรับในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อืมอืม
ก็ยังเดินหน้าเอาเรื่องต่อไป
หนูแค่รู้สึกว่าหนูให้โอกาสหลายคนมาเยอะแล้ว หลายๆคนเขาทำกับหนูมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติไม่ใช่แค่หนูคนเดียว แต่ว่าคนอื่นๆที่เจอเรื่องนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติก็ได้ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครได้โดนลงโทษอย่างจริงจังซึ่งหนูอยากจะให้เรื่องนี้เป็นแบบ example เป็นตัวอย่างสำหรับในอนาคตด้วยว่าสิ่งที่คุณพูด คุณพูดแค่สนุกปาก แต่ว่ามันกระทบถึงชีวิตของคนคนหนึ่งได้ มันอาจจะทำให้คนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้า คนหนึ่งฆ่าตัวตาย มันสามารถแบบทำได้เยอะกว่าที่คุณคิด ก็เลยอยากจะให้มีการตระหนักเรื่อง cyberbully ในสมัยนี้
อืม
แล้วก็ในประเทศไทยให้แบบหนักขึ้น
อืมจริงๆวันนี้ mindset เราเปลี่ยนไปเรามองวงการบันเทิงเป็นไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้พอประกวดเสร็จเรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วเราอยากไปทำอาชีพอื่นพอวันนี้เราเปลี่ยนไปแล้วเราอยากอยู่กับมันแค่ไหนวงการบันเทิง
อ๋อ จะบอกว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ invest ตัวเองไปได้100%แต่ว่า ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็อยากจะคงความเป็นตัวเองอยู่ค่ะ ว่าเราก็จะจริงใจกับคนที่เข้ามาถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่จริงใจกับเรา แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ก็อยากเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่ามีคนดีในโลกนี้เหมือนกันที่เขาควรที่จะได้รับความดีเหมือนกันค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็คือเรียกฟ้าใสว่าเป็นดาราท่านหนึ่งได้แล้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช้คำว่าดาราท่านหนึ่ง
ก็ อยากไม่ว่าจะเรียกเป็นอะไรก็อยากจะให้อยู่ในใจไปนานๆค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ